เราตั้งท้องได้ราวๆเกือบ4 เดือนแล้วเราตกใจมาก
อืม
ตัดสินใจโทรหาสายด่วนท้องไม่พร้อม 1663
อืม
เขาแนะนำว่าถ้าเราไม่พร้อมจริงๆอะค่ะเราควรไปยุติการตั้งครรภ์นะอย่าไปคิดว่ามันบาปแฟนก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับเราแต่เขาก็อยากให้เอาออกนะคะเขาสงสารถ้าลูกเกิดมาต้องลำบากมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเลี้ยงเด็กคนนึงเลยและเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้เขามาเกิด เราเองก็พยายามทำใจให้สบายๆแต่ในใจแบบร้อนรุ่มดังไฟสุม
อืม
หลังจากต้องอมยาหลายชั่วโมงก็ปวดท้องเป็นไข้อาเจียนทรมานมากเรารู้สึกว่ากำลังจะคลอดเด็กออกมาแล้วสุดท้ายเด็กก็หล่นตุ๊บลงบนพื้นความเจ็บปวดที่ทนมาทั้งวันก็แบบหายไปเลยเราไม่ร้องไห้ไม่รู้สึกอะไรเลยเราแค่แบบรู้สึกโล่งในความรู้สึกตอนนั้นแต่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ความรู้สึกผิดก็ถาโถมเข้ามาในจิตใจค่ะ เรามีความคิดที่แบบ เราเพิ่งฆ่าลูกตัวเองไปอ่ะ
ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับเราบอกว่าอยู่กับปัจจุบันก่อน
ค่ะ